แฟงเมนให้หน่อย
วอลแบงดูกำแพง
เฮ้ยไอ้เหี้ย ผมว่าแม่ง เฮ้ย ตัวนี้ใช่ว่ะ
ซีโฟตีน
วาเดนตุตุ
ตัวนี้ใช่ว่ะ
ไอ้เหี้ยมันซีโฟไม่ตรงด้วยเหี้ย
ตัวนี้ใช่ตัวนี้ใช่ตัวนี้ใช่ยังอยู่ซาดี้อยู่ซาดี้ มันวอตัวนี้วอ
ตาย
โอเคตาย
ไอ้เหี้ยซีโฟไม่ตรง
ไอ้เหี้ยตัวนึงลาสิกอาติงตัวนึงแล้วก็อีกตัวไม่รู้
มันจะเข้าไปแพนดีเลยวะ เข้าไปแพนได้
ระวังหนามทอนด้วยนะ
นั่นไงล่ะ
เขาเทคนิค
มามามาเกมแล้วมาเกมแล้วสวิงสวิง ดูดอมกับเกมอ่ะสองตัวเนี้ย
แอติกเดินแอติกแอติกเสียแอติกหลุดแอติกหลุดหลัง
ว้าว
ไอ้เหี้ย
Let's fucking go
บอลวอร์เดนมันเดินมาซีโฟมันซีโฟปูน
นั่นแหละ
เฮ้ยมันเอาอยู่นะไอ้เนี่ยตัวนี้เอาอยู่เอาอยู่
เฮ้ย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 
มันทุบยังวะ
เอาเลยเนี่ยได้แล้ว
หน้าต่างตาดีตัวนึง
ดูอยู่ ไม่มีใครเล่นเมนนะ
ตาย
เมนสักคนเดียว
ตายสอง
สวยครับ
สองแล้วด่าพะเยา
เท่ากว่าหมาตายอ่ะ
ที่ห้อย
ตายสาม เจ็บหนึ่ง
ไอเตียงห้อยอยู่
ตาย
สวย
เจอไนตี้ปะ
พี่บอย
ตายสี่
เฮ้ย
ระเบียงไปเบรกไปเบรกรูมอยู่เบรกรูมมอสซี่
ผมมีกล้อง
ท็อปอีเคลียร์แล้วระวังระเบียงเบรก ตู้เบรกเหมือนได้ปะ
เล่นแบบเดิมเลย
โดนผมบักว่ะ แม่งเอ้ยโดนโง่
เบรกเคลียร์แล้ว
ดูใครให้
เคลียร์เคลียร์
อาคายตัวหนึ่งปะอาคายปะ
กิมมี่เอส
อาคายอาคายหลังนี้หลังเออาคายหลังเอ หลังบอมเออ
มา
กระลาดประตูกระลาดตายกันโอ้ยสามตัวกระลาด
สามตัวกระลาด
หน้ากระลาดสองตัวประตูตัวหนึ่ง ไดลิงบูนะ
เดี๋ยวล็อกหน้าต่างให้ ลองกระลาดกระลาดกับหน้าต่าง
พี่บอยดูต่างกันละกันแหละ
เจ็บมากเล่นหนึ่ง ตาย
สวย
ปักไม่อยู่เลย
เอ็ดตาย
ไม่เผากระดาษล่าง
เผากระดาษล่าง
โล ออฟฟิศมาแล้วนะออฟฟิศ
แม่ตายแล้ว
สีขาวปะ
ลงมาแล้วนิวแฮดลงมาแล้ว
ดอกนิวแฮดแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง
นิวแฮดตัวนึง นิวแฮดหลังเสา
ตายสอง
เสา
ซีโฟได้ป่ะพี่ไว้
อู้กำลังจะซีโฟเลย ไม่ใคร drop บ้างตอนนี้
ไม่ drop
ไม่ไม่ drop ใช่ไหมเดี๋ยวพี่รีเกม
ไม่เล่นฟอนนะ วี ไอ พี
ยืนโทรแม่งตัว
ห้องน้ำเคลียร์กีตาร์เคลียร์ระวังขวา
อยู่บูบา
ห้องนอนเคลียร์ เจเตอร์เคลียร์
I'm inside I'm inside
ดอมดอมออฟฟิศดูกล้องสุดท้ายให้หน่อย ดูกล้องสุดท้ายให้หน่อย
ดูให้อยู่ครับ
กันแฟงให้หน่อยเออ
ล่ากมาตั้งแต่หนองบัวลำพูฮัลโหลปิงหนึ่งเลยปิดบาริเค
ตอนนั้นคือนอกไซด์เหรอตอนนั้นคือนอกไซด์เหรอ
ปิงปิงหนึ่งไป อยู่ตรงปิงหนึ่งเลยตะวัน
โอ้ผมขอปาดคอได้ไหมครับ
ได้เดี๋ยวยิงให้ลมให้
ถ้าเปรียบเทียบ Rainbow Six เป็นเกมหมานี่มันเป็นหมาพันธุ์อะไรครับ
พันธุ์ที่มีเขา
หมาหรือควาย ตัดโดนให้หน่อย
ไม่ได้ไม่ได้ถ้ามันเข้ามาแล้วมันโดน
อุ้ยมีมีตัวนอก
มันอยู่นี่มันอยู่นี่พี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
What the fuck
ล้มหนึ่ง
บักล้มบักล้มพี่ปุ้ยตั้งมาสี่ล้ม
แรมอยู่แรมอยู่แรมอยู่สโตเลตแรมอยู่สโตเลต
ล้มสองล้มสองล้มสองต้องล้มสอง
ปาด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 
ปาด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 
เธอไว้ตัวท้ายเธอไว้ตัวท้าย
ปาดให้หมดปาดให้หมดปาดให้หมดเวลาสอบ
เออเดี๋ยวกูกูกางให้ก่อนกูกางให้ก่อนโอเคอ่ะปาดแล้วนะ อ่าสวยมากพี่ ตลาดล้มเหรอวะทำไมมันนิ่งเหรอวะ
ไม่ล้ม มันโดนชุบไปแล้ว
ในแคสเหรอ กระหลาดมีตัวนึง แคสตาย กระหลาดมีกระหลาดมี ที่อย่างมืดเลยกระหลาดอะไรนะ กระหลาดมีตัว
ยี่สิบห้าวิผมดันนะ
อ่า ตายกระหลาด เฮ้ยโดดเข้าไม่ได้ไอ้สัตว์ เฮ้ยกูเข้าจอไม่ได้
อ๋อทับเล็กครึ่งหลอด
แพ้หน่อยแพ้หน่อย
โอ้ยเชี่ยผมโดนเลเซอร์บูมพี่
โอ้โห
ไอ้เนี่ยอาเซเหลือเหลือเหลือหนึ่งอาเซเหลือหนึ่ง
ดัน
เฮ้ย
สามแผ่นเข้าสามแผ่นเข้าสามแผ่นสวยเคลียร์แล้วเชิร์ตเชิร์ตเคลียร์
ดันโลไปไป
ตรงนั้นมันอยู่ตรงกระจก
โล
ขวา
ว้าว
ออฟฟิศตัวหนึ่งผมไปดันทางโน้นนะ
ถ้ามีเอาถ้ามีกินล็อกด้วย
เฮ้ยพี่เข้ามาแล้วเอตติ้งเอตติ้ง
มันปิงปิงสาม ท็อป
เอาพี่ออกมาเอาพี่เอาพี่มิวเจอ สวยเพื่อนตายเลยพี่ตัวติงตาย มีตรงนี้พี่
ห้องน้ำ
เป็นกินล็อก
เปิดอะไรวะ
ก็ดูไม่ได้นะ กล้องไม่เหลือแล้วสวยพี่มีตัวนึง
หลังเข้าปะ
แน่สู้
เธอไม้ครึ่งหลอดนะเธอไม้ครึ่งหลอดครึ่งหลอด ขวาชิด
สวยพี่
ไม่ไม่ไม่
แคบกระดาษ
โอ้ยเฮียมีไฟมาเลยสัตว์
อีกตัวหนึ่งอะ
วันนี้ไม่ใช่ตะโปตะโปตาย
เหมือนมันน่าจะเหลือแต่เมฟริก
ตายครับ
นอกกระดาษนอกกระดาษ
หิวได้ปะดักเข้าหน้าต่างมาหิวหน่อย
โอ้
Let's fucking go.